มาพี่น้อง คุยกันเป็นไงครับ ใส่เยี่ยมตรง จัดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับสวัสดีครับทุกคนมาครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง กุ้งเต้นครับ มากินข้าวแลงกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับผมพี่น้องครับอยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่าครับพี่น้องมา ได้ครับ สดๆเลยนะครับเนี่ย ลงๆเลยครับพี่น้อง มานำผู้ละ แบบสำเร็จรูปครับ ทุกมื้อนี้สบายง่ายสะดวกครับพี่น้อง ไปตลาด ก็ได้กินแล้วครับกุ้งเต้น นัวครับมา เต้นกันเลยครับพี่น้อง น้ำที่เขาปรุงมาให้ บีบลงไปครับพี่น้อง เอาของมาครับ เด็กเขามาตีห่อครับ แต่ผู้มากเผ็ดอะเติมพริกอีกได้นะครับ เผ็ดมันแบบพองๆนะครับ6 4 เอียว หรือหา3เอียวครับพี่น้องมาเรียบร้อยครับ มาแซ่บกันเลย กุ้งเต้นครับสไตล์แซ่บพ่อบ้านอินดี้ ไปตลาดก็ได้เต้นแล้วครับพี่น้อง วับ กินมะขามเปลือกมาเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับทุกคน เต้นดงๆเลยครับพี่น้องมาแซ่บๆกับแซ่บหวานดีๆครับ เอาเลยครับพี่น้อง คำเขายังไงครับคุยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวผักโหระพามากลับครับพี่น้อง ติ้งครับพี่น้องมาแล้วครับผักกับแกม มา วางให้ตัวไปเลย ลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้องมาเนี่ย เด็กกันนะพี่น้องโดนกินเถอะ ครับพี่น้อง คุยกันเป็นไงครับ ใส่เยี่ยมตรง จัดครับพี่น้อง
ว้าว
แซ่บครับ มันคือมาแซ่บแท้ ขอรับผ้าคุยครับพี่น้อง สุดยอดครับ ถ้าถึงใจนะครับคลิปนี้ กินก้อยกุ้งเต้นเป็น EP ที่2ครับในการกินกุ้งเต้น รอบที่2ของแซมพ่อบ้านอินดี้แซ่บเพื่อเก่าครับพี่น้อง ผักกาดสดๆครับเนี่ยจากสวนเนี่ย ตรงหัวสวนเดียว เอาไรพอ เติมน้ำเก๊กฮวยเกี่ยข้าวพี่น้อง
ว้าว
สดชื่น สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้อง ไปกับคำนี้ครับพ้อกันไหมกับคลิปหน้า EP หน้ากินง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้จะเป็นกินหยัง ถ้าเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ไปครับ จัดคำยังไง คำยังไงตาสวดครับพี่น้อง นี่ครับ คำยังไงตาสวด
Wow.
สุดยอดครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า สไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้กินง่ายๆไปครับ แจ๋ว